ครับผมตรงนี้นะผมมาจากที่เมืองท่าเดื่อนะผม ก็เป็นที่พักรถเหมือนกันนะเมืองท่าเดื่อนี่ เรียกว่าเป็นที่พักรถแล้วก็รถจะไปจะมาแต่ละเมืองแต่ละเมืองต้องมาผ่านตรงนี้นะผมท่าขี้เหล็กเชียงตุงนะ อ่าแต่ตรงด้านหน้านี่อ่าจะมีถนนหนึ่ง เนี่ยว่าแยกซ้ายแยกขวาผมเทียนแยกซ้ายตรงโน้นนะรถเขาจะไปทาง เมืองยองเชียงตุงนะ อ่าเมืองลาอะไรต่างๆจะต้องอ่าเลี้ยวซ้ายนะผมมาพัน แล้วก็เลี้ยวขวานะที่รถโน่นเลี้ยวขวาตรงนั้นก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะฮะก็จะออกไปทาง อีกเมืองหนึ่ง อ่าเป็นเมืองเล็กๆนะเมืองปะแลวเจียงราบนะ ต่อจากปะแลวเจียงราบก็จะไปถึงแม่น้ำโขงถึงชายแดนพม่าแล้วก็ลาวนะ อ่าข้ามแม่น้ำโขงผมก็ไปอยู่ข้ามแม่น้ำโขงตอนนั้นก็จะเป็นเมืองเชียงกกเมืองรอง แล้วก็ไปเรื่อยๆถึงเมืองสิงห์ได้นะผม อ่าถนน อ่าตรงนี้นะจากจาก ตรงนี้ไปนะผม <coughs> ก็ มันอยู่ที่ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเดื่อนะผม อยู่ในเมืองพม่านะ เพราะฉะนั้นรถเชียงจะไปเชียงตุงก็ต้องมาผ่านตรงนี้เมืองนี้นะผม เท่าที่เคย จำได้สมัยหลายปีก่อนนะเป็นเมืองที่เกิดแผ่นดินไหวนะผมตรงนี้เสียหายหนักที่สุดนะผม เมืองท่าเดื่อท่าเดื่อนี่เสียหายหนักนะหลายปีผ่านมาเมืองนี้ก็เจริญขึ้นเหมือนเดิมเพราะเป็นเมืองผ่านนะจะไปจะมาก็ต้องผ่านตรงนี้เห็นนะรถโดยสารรถไปรถมาตรงนี้คือคักผม เมืองท่าเดื่อรถพม่าเขา เมืองท่าเดื่อท่าเดื่อนี่ก็ เป็นเมืองจุดเริ่มต้นก็ว่าได้นะผมที่พักรถก็ว่าได้เวลานั่งรถมาก็ต้องแวะกินร้านก๋วยเตี๋ยวข้าวเส้นข้าวซอยตรงนี้กัน รถฝั่งไทยรถฝั่งพม่าผม พักรถกัน หนึ่งในเรื่องราวเรื่องราวเล็กๆที่ผม นำมาให้ชมนะผม ครับผมจะดูต่อนะ อ่าเดี๋ยวจะผ่านสะพานเขาได้ถ่ายให้ชมนิดหน่อย อ่าสะพานท่าเดื่อนะเดี๋ยวจะผ่านสะพานท่าเดื่อนะผม เมืองท่าเดื่อตรงนี้นะผม เมืองนี้นี่เริ่มเจริญขึ้นเป็นเมืองที่ที่ว่าที่พักริมทาง ที่พักรถเขาแล้วก็ไปทะเล อาจจะได้ข้ามสะพาน สะพานท่าเดื่อตอนนี้มันชำรุดรถก็ให้วิ่งได้ เอ่อเฉพาะวิ่งไปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะวิ่งมาให้ดูนะผม
เออ เออ เออจ้า เออลงไซนะ
เป็นสะพานเขา แม่น้ำเขา อันนี้น้ำยังแห้งอยู่ถ้าน้ำดองนี่น่องนะ อ่าตรงนี้หลายปีก่อนนะเคยเคยจำได้ตอนมีอ่าแผ่นดินไหวแถวนี้นะเสียหายหนักหลายปีแล้วนะ อ่าเคยเคยมาตอนนั้น ทหารพม่า รถที่เขาจะข้ามเขาต้องแบ่งให้ ข้ามคนละฝั่งกัน อ่าตรงนี้ก็เรียกว่าอำเภอท่าเดื่อนะผมพามาชมนะ ท่าเดื่อท่าเดื่อ ครับผมชมเรื่องราวอยู่ต่อ อ่าดูสภาพถนนนะถนนที่ ไป เชียงตุงเมืองยองนะฝนตก เมื่อคืนที่ผ่านมานะก็อย่างที่เห็นนะผม ตรงนี้เป็นถนนสายหลักสายหลักสายใหญ่ด้วยซ้ำไปนะอ่าถ้าคิดเด็กเชียงตุงเมืองเมืองยองเมือง เมืองลา อ่าจะผ่านแถวนี้อ่าตรงโน้นแม่น้ำในปีที่แล้วน้ำท่วมใหญ่โตนะแล้วก็ถนนมันพัง ก็จะยังไม่เสร็จหมด ตรงนี้ เป็นถนนที่ ก็ถือว่า เขายังยังยังไม่ซ่อมแซมค่อยๆไปรถรถรถฝั่งเขามา รถโดยสารเขา ไอ้นี่เขานำอย่างก็นำอย่างก็
น้ำดิน
นำดินเหรอ นำดิน ใหญ่ ตอนนี้ถนนสายหลัก สารรถสารมาก